ครับก็มาสวัสดีครับ ช่องไอติมแชลแนลนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันอังคารครับ ก็มาทำงานตามปกติครับวันนี้ก็มาทำงานที่กรุงเทพ ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาคุย มาพูด ฝึกให้ตัวเองเก่ง อยากเป็นยูทูบเบอร์ แต่พูดไม่เป็น มันก็ต้องหัด ต้องเรียน ต้องเข้ากล้องบ่อยๆ เผื่ออนาคตมันจะเก่งกว่าเดิม ตอนนี้ก็ถูๆไถๆไปก่อน คำพูดก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง ก็อย่าว่ากันนะครับ มือใหม่ครับมือใหม่ เอาจริงๆเวลาเปิดกล้องมาเหมือน อยากจะมีเรื่องคุย แต่พอเปิดมาจริงๆแล้ว คิดอะไรก็ไม่ออกครับทุกคน จะพูดจะคุยเรื่องอะไรก็ไม่ได้ คิดไม่ออก จะคุยเรื่องทำ YouTube ก็ไม่รู้จะทำอะไร แต่ก็ยังว่าละครับ ไม่สู้จะรู้ได้ไงนะครับว่ามันจะ เก่งไม่เก่ง ก็ลองทำไปเรื่อยๆนี่แหละครับ เผื่อสักวันเราจะได้เก่งเหมือนคนอื่นเขา เราจะได้มีคอนเทนต์ดีๆเอามาฝากเพื่อนๆ พี่น้อง ผู้ติดตามทุกคน บางวันก็มีแค่นี้แหละครับ เพราะเราเป็นพนักงานส่งของเนาะอยู่แต่ในรถ ไม่ได้แบบ มีคอนเทนต์อยู่ตาม บ้านตามที่ท่องเที่ยว เรายังทำงานอยู่ แต่ไม่แน่ช่องโตอาจจะไปหาคอนเทนต์ที่ดีๆ เพื่อให้ผู้ติดตามเขา ติดตามเราไปเรื่อยๆ เขาจะได้ไม่เบื่อเรา เราถ่ายแต่ในรถ กลัวเขาเบื่อ เอาวันละนิดวันละหน่อยก็พอเนาะครับ ฝากติดตามช่องไอติมแชลแนลด้วยนะครับ วันนี้ก็พูดคุยกันแค่นี้พอแล้วครับ เดี๋ยวคุยยาวไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อเอา พอคุยแล้วไม่มีสาระ ไม่มีอะไรเลย โอเคครับ สวัสดีครับ